านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชายหนูเคยโดนโอ้โห โอ้โห โอ้โห ที่หัวใจจนปีบนละเป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งอยากมีใครที่รักจริงโอ้โห ช่วยทำให้หนูโอ้โห เขาไปเห็นใครทำจากที่ไหนมา ความเสียใจ โอ้โอย มีผัวมาแล้วหลายคนไม่เคยจะสนกับคนนินทาอยากมีคนเดียวแล้วจบคนที่รักจริงไม่โดนจกตาวันนี้หนูสดพร้อมคบพร้อมจบที่พี่เลยนะถ้าพี่รักจริงเหมือนกันหนูนี่ก็พร้อมเป็นพันเลยอะ คนไหนแม่คะยกมือเดี๋ยวนี้ แม่นั่งอยู่ตรงไหนอะโอ้โห เขาต้องไปเห็นอะไรมาแน่ๆนี่เอามีดมีรางวัลให้ด้วยสวัสดีค่ะ หนูเป็นโสดผัวทิ้ง หนูพูดความจริงนะคะ พี่เอากับหนูไหมล่ะ ดีไหมคะดีไหม วู้ หนูอยากมีคนที่รักจริง หนูไม่อยากโดนทิ้งทิ้งอีกแล้วค่ะ แถวนี้มีคนโสดไหมคะ ถ้ามีสะแจ้งตัวหน่อยมีใครจะสู้เขาไหม มีเจ้าของแล้วไม่เอาอะ หนูชอบแย่งผัวเขานะคะ ไม่ต้องรอก็ได้นะ มีไหมคะ มีไหม เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งเป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายอะผ่านมือชายอะผ่านมือชายหนูเคยโดนผัวเขาโอ้โห ย่ำยีหัวใจ จนปีปนอะเป็นโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งอยากมีใครที่รักจริงหน้าเขานิ่งมากเลยนะช่วยทำให้หนูหลุดพ้น จากหวังวนความเสียใจ อะโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งเป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชายหนูเคยโดนผัวเก่าทำร้ายโดนทำร้ายโดนทำร้ายย่ำยีหัวใจ จนปีปนอะเด้งใส่กล้องเลยฮึดจำบึดจำบึดจำบึดเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดโอ้โห สุดยอดมากแม่ จากหวังวนความเสียใจ โอ้โอย เฮ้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 อ้าว ขอยอมแพ้ตั้งแต่ตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะ สุด ยอด นี่ มีใครจะสู้เขาไหมคะ มีไหมมีใครจะสู้เขาคนนี้ไหมคะ อ่าเด็กๆยืนก่อนนะคะ อ่าข้างหลังข้างหลังข้างหน้าแฟนคลับพี่อิดเขาบอกสู้นะคะเออชื่ออะไรคะลูก
นินจาค่ะ
ชื่อนินจานินจามากับใครครับ
มากับแม่จ๋า
มากับแม่จ๋าแม่จ๋าอยู่ไหนครับ นี่แม่จ๋าอ๋อแม่จ๋าอยู่ตรงนี้ ไปได้ท่าเต้นนี้มาจากไหนลูก
หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เราทุกคนจะตั้งใจฟังนะคะว่าน้องได้ท่าเต้นนี้มาจากไหน ได้ท่าเต้นนี้มาจากไหนลูกนินจา
เวลาหนูโตมาหนูเต้นเป็น
อ๋อหนูโตมาหนูเต้นเป็นใครเป็นคนสอนลูก
หนูเต้นเอง
เต้นเองไปดูจากไหนมา
หนูไม่ได้ไปอยู่จากไหน เพราะว่าหนูแค่เต้นเอง
อ๋อแค่เต้นเองแม่แม่เคยเต้นท่านี้ไหมลูก
ไม่เคยเต้น
ไม่เคยเต้น
แค่เคยเต้นแต่ส่ายเอว
อ๋อ แปลว่านินจากุมความลับของคุณแม่ไว้ดีนะคะคุณแม่คะดีใจด้วยนะคะวันนี้ที่คุณลูกยังไม่เปิดเผยนะคะ <laughs> เออด้านหลังมีใครจะปะทะเขาไหม มีเปล่า ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีก็จะไม่มีรางวัลให้แล้วนะเพราะว่ามีตุ๊กตายังเหลืออยู่เออ เอาอีกเพลงเปล่า เพลงเพลงอะไรดีคะ
เพลงแดนซ์
นี่แหละค่ะ ถามว่าเพลงอะไรน้องจะไม่บอกชื่อเพลงเพราะว่าเต้นได้ทุกเพลงนะคะเอาพี่เต้พี่ร้องเพลงอะไรมาหนูก็เต้นได้หมดแล้วค่ะ อ่า เราพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ เพราะฉะนั้น ต่อจากนี้ไป เดี๋ยวเราจะแข่งขันกันว่า ใครจะได้ของรางวัลกลับบ้าน อ่ะเรายืนตรงกลาง พร้อมนะคะขอแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้ จะมีสามคนเท่านั้นที่ได้รางวัลกลับบ้าน เฮ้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  ไป ไป เฮ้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 โอ้โห สาวต้องงอยรอคอยไอ้ต้องงอยรอคอยไอ้ต้องงอยรอคอยไอ้เต่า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  เต่างอยเต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไอ้ไปใส่พี่มีแต่จีลี ละเด้อไปสิเลอเธอใดเราเออตอบเธอเดียวกันนั้นทำใจน้องคม ก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่รม ก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่รมพนมมือกราบลงด้านหน้าเขาโฟกัสมากเลยนะ อ้าว สาวเต้างอยรอคอยไอ้เต้างอยรอคอยไอ้เต้างอยรอคอยไอ้เต้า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 วู้เต้างอยเต้างอยเต้างอยเต้าเต้าเต้างอยไม่มีเสื่อมคลายมาลายทอดคอยชายคนเดียวเที่ยวคิดหอดจนจอยแต่ใจสวอยเมื่อยหมดลอยลงจากสกอนเมืองนองฮัลลม จากสกอนเมืองนองฮัลลมปล่อยน้องระทม คืนพร้อมน้ำตาย้อย ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูผาวอนปาฏิหาริย์พระแดงนางอายองค์พระคีรีตำนานบังไฟช่วยดลใจอ้ายคิดฮอดคนคอย สาวต้องง้อยต้อยตำอ้ายว่าจำสัญญาวางปล่อยแพ้ความหวังพังลมลมลอย แพ้ความหวังพังลมลมลอยวอนต้องง้อยอ้อยใจ ให้อ้ายคืนบ้านเฮา สาวต้องไว้รอคอยอ้ายต้องไว้รอคอยอ้ายต้องไว้รอคอยอ้ายเต่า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  เต่าง่อยเต่าง่อยเต่าง่อยเต่าเต่าเต่าง่อยไม่มีเสื่อมคลายมาลายทอดพอยสาธุเด้อพญาเต่างอยจูบกระดองคอยคอยน้ำตาย้อยไหลโอ้ยมามือนี้ลูกได้มาขอโชค มามือนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่างอยอาช่วยโขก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 ใจอายคืนเต่างอย เราจะตัดสินแล้วนะว่าใครจะได้สามรางวัล เฮ้เฮ้ยอ่ะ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 อ่ะเฮ้ยอ่ะ เขาจะเมื่อยเอวไหมคะแม่ โอ้โหโอ้โหเขาเริ่มไปทั้งตัวแล้วค่ะไป เฮ้ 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 อ้าว ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูผา หัวที่ พระแดงนางอายองค์พระชีวีตำนานบังไฟช่วยดลใจอายคิดฮอดคนคอย สาวเต่าง้อยต้อยตำอายบ่จำสัญญาวางปล่อยแพ้ความหวังพังลมลมลอยแพ้ความหวังพังลมลม หลอดว่าต้องอ้อยอ้อยใจ ให้อายคืนบ้านเฮา สาวต้องอ้อยรอคอยอายต้องอ้อยรอคอยอายต้องอ้อยรอคอยอายเต่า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  เต่างอยเต่าเออเต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื้อผ้าอายมาลอยคอทองสาธุเด้อพญาเต่างอยจูบกระดองค่อยๆน้ำตาย้อยไหลโต มาเมื่อนี้ได้มาขอโชคมาเมื่อนี้ลูกได้มาขอโชควอนเต่างอยอะช่วยบอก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  ใจอายคือเต่างอย สามคนเท่านั้นที่จะได้รางวัลไป เฮ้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  โอ้ เขาเก็บจังหวะดีมากเลยนะคะแม่ ช่วงไหนที่รัวเขาก็รัวมากเลยนะคะแม่ เออ เอา